นิทานธรรมเรื่องอสทิสทาน สมัยหนึ่งเมื่อครั้งสมเด็จพระพุทธองค์ยังทรงประกาศสัจธรรมอยู่ ครานั้นผู้คนในชมพูทวีปไม่ว่าจักเป็นวรรณะสูงอย่างกษัตริย์ หรือพราหมณ์ก็ดี หรือจักเป็นวรรณะต่ำอย่างแพศย์ ลงไปจนถึงจัณฑาลก็ดี พวกเขาต่างก็พากันละทิ้งลัทธิของตนหันมาเลื่อมใส รัฐาในบวรพระพุทธศาสนาเพิ่มขึ้นกันเป็นจำนวนมาก ประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างให้ความสำคัญกับการบริจาคทาน รักษาศีลตลอดจนเจริญสมาธิภาวนากันอย่างแพร่หลาย เพราะเชื่อว่าการกระทำทั้งสามนี้ คือหนทางเอกที่จะทำให้พวกเขาได้บุญได้กุศลเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะการถวายทานอันมีสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเป็นพระประธานนั้น ยิ่งถือว่าเป็นยอดของบุญทีเดียว ดังนั้นผู้คนในสมัยนั้นจึงให้ความสำคัญกับทานชนิดนี้มากที่สุด บางครั้งถึงกับแข่งกันว่าใครจักทำได้ยิ่งใหญ่กว่ากันก็มี และไม่เพียงประชาชน แม้แต่กษัตริย์ก็ทรงให้ความสำคัญไม่แพ้กันมีอยู่คราวหนึ่ง หลังจากสมเด็จพระพุทธองค์ได้เสด็จจาริกไปตามแว่นแคว้นต่างๆจนเกือบจักทั่วชมพูทวีปแล้ว ครานั้นพระองค์ได้เสด็จกลับยังนครสาวัตถีพร้อมด้วยภิกษุจำนวนห้าร้อย รูปเมื่อทรงมาถึงก็ทรงเข้าพักยังวัดพระเชตวันที่ท่านอนาถปิณฑิกเศรษฐีสร้างถวาย บรรดาชาวเมืองพอทราบต่างก็ดีอกดีใจ พากันจัดเตรียมของแห้งของสดกันเป็นการใหญ่ หวังจักใช้ประกอบอาหารนำไปถวายทานกันในวันพรุ่งนี้ แต่ความปรารถนาพวกเขาก็มีอันต้องเลื่อนออกไป เนื่องจากราชาปเสนทิพอทรงรู้ข่าวพระศาสดาเสด็จกลับ ก็ทรงรีบเสด็จชิงตัดหน้าอาราธนาพระองค์ให้ทรงพาเหล่าภิกษุมารับบิณฑบาตณพระบรมมหาราชวังในเช้าวันพรุ่งนี้ก่อนใคร สมเด็จพระผู้มีพระภาคเมื่อทรงสดับคำขออาราธนาของจอมกษัตริย์ พระองค์ก็มิได้ทรงปฏิเสธจึงยังความปลาบปลื้มพระทัยให้กับจอมราชันเป็นอย่างยิ่ง พอกลับถึงวังเท้าเธอจึงทรงรับสั่งให้ราชบุรุษออกไปเป่าประกาศทั่วพระนครว่า เช้าพรุ่งนี้ผู้ใดที่ไม่ติดภารกิจสำคัญ ขอให้มาชมการบำเพ็ญทานของพระองค์พร้อมกันทั่วหน้า รุ่งขึ้นราชาปเสนทิก็ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลอย่างยิ่งใหญ่ด้วยการตักบาตรถวายทานแด่พระศาสดาและพระสงฆ์สาวกณลานหน้าพระบรมมหาราชวัง บรรดาชาวเมืองที่มาร่วมงานพอเห็นการถวายทานของจอมกษัตริย์ พวกเขาต่างก็ยินดีไปกับอานิสงส์ที่จักเกิดขึ้นกับพระองค์ จึงต่างพร้อมใจกันกล่าวคำอนุโมทนาเสียจนดังลั่น นั่นยิ่งเหมือนไปเพิ่มความปลื้มปีติ ให้เกิดกับจอมราชันมากยิ่งขึ้นไปอีกจนยากจากบรรยาย หลังเสร็จพิธีบรรดาผู้นำชุมชนเมื่อเห็นการถวายทานของจอมกษัตริย์แล้ว พวกเขาก็อยากจักจัดงานถวายทานให้มันยิ่งใหญ่เหมือนพระราชาของตนบ้าง จึงประชุมหารือกันถึงรายละเอียดของการจัดงานในเช้าวันพรุ่งนี้ หลังได้ข้อสรุปก็ตั้งบุรุษผู้หนึ่งขึ้น เป็นผู้แทนปวงชนเข้าไปอาราธนาสมเด็จพระชินสีห์พร้อมด้วยพระสงฆ์สาวกให้มารับบิณฑบาตในฟากของเหล่าประชาชนบ้าง จากนั้นก็ให้เขาไปทูลอัญเชิญสมเด็จพระราชาธิบดี และพระมเหสีมัลลิกาให้เสด็จมาเป็นประธานในงาน รุ่งขึ้นราชาปเสนทิและพระนางมัลลิกาเทวีก็เสด็จมายังลานคนเมืองตามคำเชิญของเหล่าประชาชน พอมาถึงเวลานั้นนะ ลานคนเมืองอันกว้างใหญ่ได้มีผู้คนจำนวนมาก ออกมารอตักบาตรถวายทานกันให้เนืองแน่นไปหมดแล้ว แต่ละคนต่างมีสีหน้ายิ้มแย้ม ทักทายหยอกล้อกันอย่างมีความสุข อาหารที่นำมาแต่ละอย่างก็ล้วนแต่มีสีสันสวยงาม กลิ่นหอมหวนชวนรับทานเสียนี่กระไร ไม่ว่าจักเป็นของคาวของหวานล้วนน่ากินไปเสียทั้งหมดจอมราชา เมื่อทรงทอดพระเนตรเห็นความตั้งใจในการถวายทานของเหล่าปวงประชา พระองค์ก็ทรงรู้สึกปลาบปลื้มไปกับพวกเขาด้วย แต่ขณะเดียวกันก็ทรงเกิดทิฏฐิฝ่ายกุศลขึ้นในพระทัยว่า เช้านี้ชาวเมืองจัดงานได้อย่างยิ่งใหญ่นัก หากเทียบกับงานถวายทานของเราเมื่อวาน ดูเหมือนจักใหญ่กว่าไม่ได้การ เห็นทีเราต้องจัดงานถวายทานใหม่อีกครั้ง และครั้งนี้จักต้องทำให้ยิ่งใหญ่กว่าทานของเหล่าชาวเมืองในเช้านี้ให้ได้ เมื่อทรงดำริดังนี้ พอเสด็จกลับถึงวัง จึงทรงรับสั่งให้ทหารออกไปป่าวประกาศทั่วพระนครทันทีว่า เช้าพรุ่งนี้ใครไม่ติดธุระสำคัญขอให้มาชมการบำเพ็ญทานของพระองค์กันอีกครั้ง รุ่งขึ้นชาวเมืองที่ไม่ติดภารกิจ ต่างก็เดินทางเข้ามายังลานหน้าพระบรมมหาราชวังกันจนเนืองแน่นล้นหลาม เพื่อจะมาชมการถวายทานที่ยิ่งใหญ่ของจอมราชา ครั้งนี้จอมกษัตริย์ได้ทรงจัดงานขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กว่าครั้งก่อนมาก เหล่าพสกนิกรเมื่อเห็นการถวายทานของพระองค์ต่างก็แซ่ซ้องสรรเสริญกันแทบไม่หยุดปาก โดยเฉพาะผู้นำชุมชนยิ่งปลาบปลื้มมากกว่าผู้ใด แต่ในเวลาเดียวกัน พวกเขาก็เกิดทิฏฐิฝ่ายกุศลตามขึ้นมาด้วยเช่นกัน ดังนั้นพอเสร็จพระราชพิธีพวกเขาจึงรวมกลุ่มปรึกษา หารือกันว่าจักจัดงานถวายทานใหม่ขึ้นอีกครั้งในเช้าวันพรุ่งนี้ และครั้งนี้จักต้องทำให้ยิ่งใหญ่กว่าทานของจอมราชาในเช้านี้ให้ได้ การแข่งกันถวายทานระหว่างพสกนิกรกับจอมกษัตริย์อย่างชนิดไม่มีใครยอมใครได้ถูกจัดขึ้นถึงห้าครั้งห้าคราด้วยกัน กระทั่งครั้งที่หกบรรดาชาวเมืองได้ร่วมแรงร่วมใจกันถึงที่สุด ออกเสาะหาสิ่งของต่างๆที่มีอยู่บนแผ่นดินนำมารวมไว้อยู่ในกองทานจนหมดจนสิ้น จนแทบจักกล่าวได้ว่าไม่มีสิ่งใดขาดตกบกพร่องไปแม้แต่น้อย ราชาปเสนทิพอทรงเห็นทานครั้งนี้ พระองค์ก็ถึงกับทรงมีสีพระพักตร์เปลี่ยนไปทันที แต่ด้วยทิฏฐิกษัตริย์กลับมิได้ตรัสชมเชยออกไปแม้แต่คำเพียงเดียว กระทั่งเสด็จกลับถึงวังแล้วก็ยังมิวายที่จักทรงครุ่นคิดถึง แต่เรื่องทานของเหล่าชาวเมืองในเช้าที่ผ่านมา จนพระชายามัลลิกาทรงสังเกตเห็นความผิดปกติของพระสวามี จึงเสด็จเข้าไปถาม เสด็จพี่ทรงคิดเรื่องใดอยู่หรือเพคะ หม่อมฉันเห็นสีพระพักตร์มิค่อยสู้ดีเลย จอมราชาซึ่งกำลังทรงหมกมุ่นกับการหาวิธีที่จะเอาชนะทานของเหล่าชาวเมืองให้ได้ จู่ๆพอถูกถามก็ถึงกับทรงสะดุ้งตกพระทัย หลังทรงตั้งพระสติได้จึงสตรัสว่า เปล่านี่จะน้องหญิงเพียงแต่พี่มีเรื่องให้คิดนิดหน่อยจ๊ะ องค์เทวีพอทรงสดับก็ยิ่งทรงคลางแคลงมากยิ่งขึ้นไปอีก จึงทรงซักถามต่อไปอีก นิดหน่อยหรือเพคะ แต่ไฉนหม่อมฉันเห็นเสด็จพี่ดูทุกข์ร้อนเสียเหลือเกิน เห็นทรงเดินไปเดินมาแล้ว ก็ทรงถอนพระทัยเฮือกใหญ่ อย่างนี้ยังตรัสว่าเล็กน้อยหรือเพคะ พระราชาธิบดีพอทรงถูกซักมากเข้า ในที่สุดก็มิอาจจักทรงปิดบังพระชายาต่อไปได้ จำต้องเผยความจริงให้นางทราบ ก็ไม่มีอะไรหรอกจ๊ะ คือพี่กำลังหาทางว่าจักทำอย่างไรถึงจักเอาชนะทานของเหล่าชาวเมืองได้
Disappear from social media and do this and
น้องก็ เห็นแล้ว เช้าที่ผ่านมาทานของฟากประชาชนนั้น มันช่างยิ่งใหญ่มโหฬารนัก ข้าวของทุกอย่างบนแผ่นดินล้วนถูก พวกเขานำมารวมไว้ในกองทานจนหมดจนสิ้น แล้วอย่างนี้จักให้พี่ชนะพวกเขาได้อย่างไร มเหสีมัลลิกาพอทรงสดับก็ถึงกับทรงพระสวนขึ้นมาทันที โธ่เอ๋ยนึกว่าเรื่องใดที่แท้ก็เรื่องแข่งกันถวายทานน่าขำนัก เกิดมาหม่อมฉันก็เพิ่งเคยเห็นพระราชาผู้เป็นใหญ่เหนือใครในแผ่นดินต้องมาทุกข์ใจกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะกลัวจักแพ้ให้กับเรื่องไม่เป็นสาระเช่นนี้ ช่างน่าตลกจริงๆ จอมกษัตริย์ ครั้นทรงสดับคำเย้ยของพระชายา ก็ทรงรู้สึกขัดเคืองพระทัยจึงตรัสไปว่า เอาเถอะมัลลิกา เจ้าอาจเห็นเป็นเรื่องเล็กน้อยมิใช่เรื่องคอขาดบาดตาย อันใด แต่พี่ขอบอกเรื่องนี้มันมิได้เล็กน้อยเลย เพราะมันคือศักดิ์ศรีของกษัตริย์ เจ้าก็ดีแต่หัวเราะเยาะ แทนที่จักช่วยกันหาทางเอาชนะชาวเมืองว่าต้องทำอย่างไร มันช่างน่าขัดใจจริงๆ องค์เทวีพอทรงสดับคำพ้อของพระสวามี ก็ยิ่งทรงรู้สึกสนุกสนานมากขึ้น แต่มิได้ทรงแสดงให้เห็นทางสีพระพักตร์ด้วยเกรงว่าหากจอมราชาทรงเห็นเข้าเดี๋ยวจักทรงขุ่นเคืองขึ้นมาจริงๆ รีบสตรัสปลอบว่า โทษโถ คนดีของน้องอย่าทรงขุ่นเคืองไปเลยเพคะ ไว้เป็นธุระของหม่อมฉันเองหม่อมฉันสัญญาพรุ่งนี้ชาวเมืองจักต้องตกตะลึงกับทานของพระองค์แน่นอน ทรงรอทอดพระเนตรเถิด หลังทรงรับปากกับพระสวามีแล้ว องค์เทวีก็ทูลลาจอมกษัตริย์รีบไปดำเนินการเรื่องการจัดงานในเช้าวันพรุ่งนี้ ทันที ทรงบัญชามหาดเล็กให้ไปเกณฑ์ทหารมาช่วยตกแต่งลานหน้าพระบรมมหาราชวัง ทรงรับสั่งพ่อครัวให้ไปเตรียมอุปกรณ์ตลอดจนของแห้งของสดที่จักใช้ประกอบอาหาร ทรงกำหนดจำนวนและชนิดของอาหารที่จะทำถวาย โดยเฉพาะวัตถุดิบที่ใช้ประกอบการปรุง ทรงให้ความพิถีพิถันเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อโคเนื้อแพะ เนื้อไก่ หรือเนื้อสุกรทุกอย่าง ล้วนสดใหม่ เครื่องเทศเครื่องปรุง ก็ต้องเป็นของนำเข้ามาจากต่างแค่วนแดนเมือง คนธรรมดาหากไม่รวยจริงก็อย่าหวังจักได้ลิ้มลอง กรรมวิธีในการปรุงก็ทรงกำชับให้ทำอย่างประณีตบรรจง ดังนั้นหน้าตาแลรสชาติของอาหารที่ออกมาจึงมีสีสันน่ารับประทาน รสชาติกลมกล่อมละมุนละม่อมจนยากจักหาอาหารชนิดใดในแผ่นดินเทียบได้ เท่านั้นไม่พอ ยังทรงรับสั่งให้ควานช้างนำช้างห้าร้อยเชือกมาร่วมพิธีด้วยโดยช้างแต่ละเชือกให้ใช้งวงจับฉัตรยืนอยู่หลังพระคุณเจ้า คอยบังแดดยามสายมิให้ส่องมาต้องเนื้อตัวระหว่างที่ท่านนั่งชั้นภัตตาหารได้ เล่ากันนาว่าในบรรดาช้างห้าร้อยเชือกที่นำมาร่วมพิธีนั้นมีอยู่เชือกหนึ่ง มันกำลังตกมันพอดี เที่ยวไล่แทงไล่ชนช้างตัวอื่นอยู่ให้วุ่นไปหมด นายควานผู้เป็นเจ้าของเห็นว่าหากเอามันเข้าร่วมพิธี ก็อาจจักไปก่อความวุ่นวายให้เกิดในงานก็เป็นได้จึงไปแจ้งให้หัวหน้าควานทราบด้านหัวหน้าควานพอรู้ก็เป็นกังวลขึ้นมาทันที เพราะยังไงเสียช้างเชือกนี้ก็ต้องเข้าร่วมพิธีแน่นอน ไม่อย่างนั้นพระคุณเจ้ารูปหนึ่งก็จักไม่มีฉัตรบังแดดเหมือนรูปอื่น แต่จักให้ไปยืนอยู่หลังพระคุณเจ้ารูปไหนนี่สิปัญหา คิดไปคิดมาเขาก็นึกได้เห็นทีคงต้องให้ไปยืนอยู่หลังองคุลีมานเถระเสีย แล้วพอถึงวันงานปรากฏช้างตกมันที่มีอารมณ์ฉุนเฉียว ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหมพอไปยืนอยู่หลังพระคุณเจ้าองคุลีมานเท่านั้น มันก็ถึงกับขาสั่นภาพภาพเป็นเจ้าเข้า รุบหูรุบหางหลับตาปีไม่กล้ามองดูใดๆทั้งสิ้นบรรดาผู้มาร่วมงาน พอเห็นอากัปกิริยาของมันต่างก็อัศจรรย์ใจกันไปตามๆกัน บางรายถึงกับรำพึงออกมาว่า โอ้หนอ ตบะเดชะของพระคุณเจ้าองคุลีมานนั้น ช่างมีอานุภาพถึงปานฉะนี้ นอกจากจักทรงเกณฑ์ช้างมาร่วมพิธียังไม่พอ พระมเหสีมัลลิกายังทรงให้เหล่าขัตติยนารี ตลอดจนนางสนมกำนัลทั้งหลายพากันมาคอยปรนนิบัติพระคุณเจ้าระหว่างที่นั่งชั้นภัตตาหารอีกแค่ประการหลังนี้ก็เกินความ สามารถของคนทั่วไปจักกระทำได้แล้ว เว้นแต่ผู้นั้นจะเป็นพระราชาเหมือนกัน รุ่งขึ้นบรรดาชาวเมืองเมื่อเห็นการบำเพ็ญทานที่แสนแปลกประหลาดและยิ่งใหญ่ ประการตาของจอมกษัตริย์ พวกเขาก็ถึงกับตกตะลึงอ้าปากค้าง จนพูดอะไรไม่ออก ได้แต่อัศจรรย์ใจกันไปตามตามกัน เพราะตั้งแต่ออกมาจากครรภ์มารดาก็เพิ่งจักมีครั้งนี้นี่แล ที่ได้เห็นการบำเพ็ญทานที่แสนยิ่งใหญ่มโหฬารอย่างที่ไม่เคยเห็นจากไหนมาก่อน มันยากจะเชื่อว่าคนเราจะสามารถถวายทานได้อย่างยิ่งใหญ่ถึงเพียงนี้ ในใจพวกเขาต่างยอมศิโรราบให้กับพระราชาของตนกันจนหมดสิ้น และทานครั้งนี้นี่เองที่ถือเป็นอสทิสทาน ทานที่ยิ่งใหญ่กว่าทานใดในศาสนาของพระพุทธเจ้า พระองค์หนึ่งจากปรากฏทานลักษณะนี้ขึ้นเพียงครั้งเดียวของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของพวกเรา เพราะนับจากนั้นตราบจนกระทั่งพระองค์เสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระปรินิพพานก็ไม่มีทานใดจักยิ่งใหญ่เสมอกับทานของพระเจ้าปเสนทิโกศล และพระนางมัลลิกาเทวีอีกเลย กล่าวกันว่าเพื่อจักให้งานออกมาได้ยิ่งใหญ่ถึงพียงนี้ ราชาปเสนทิต้องทรงจ่ายพระทรัพย์ออกไปเป็นจำนวนถึงสิบสี่โกฏเลยทีเดียว และผลจากการทำอสทิสทานครั้งนั้น เมื่อถึงการละสังขาร อานิสงส์แห่งการทำอสทิสทานก็ได้นำพระนางมัลลิกาเทวีให้ทรงมาอุบัติเป็นเทพนารีอยู่บนดินแดนตุสิตาภูมิแห่งนี้ ได้เสวยทิพสมบัติอันแสนวิจิตรโอฬาร ครองความเป็นทิพย์ต่อไปอีกนานแสนนาน จนกว่าจักหมดสิ้นแห่งอำนาจของผลบุญ